บ่แม่นตอนเย็นมื้อพ่อใหญ่ผู้นั้นอะ เราไอคิดว่าพ่อใหญ่ ใช่ไหม ดำก็ไม่เอา
Hmm?
What you do?
I am uh, folding your clothes after washing.
พ่อใหญ่เรา พับเสื้อผ้าพี่น้อง <laughs> มา Where is he? มาจากซื้อของพี่น้อง ปั่นจักรยานมาจากซื้อของ มาเบิ้ง ได้หยังมื้อนี้ กุ้ง เห็นบ่นี่ถือถือได้พี่น้องกุ้งร้อยกว่าบาท ลดราคา ห้าร้อยกรัมครึ่งกิโล ขนมสำหรับตอนเช้า ชิปจ้า เป็นไฟรายจ้า น้ำตาล นี่ความใส่ใจของพ่อใหญ่ ต้องมีแซลมอน <laughs> ไปซูมือต้องซื้อแซลมอนมา ทีรามิสุของเรา แล้วก็ ลูกอม ชีส ปลาซาดีน กาแฟ จักบาทนี่ สี่สิบยูโรจ้ะ ประมาณพันนิดๆ ทุกคนวันนี้กินผัดกะเพราปลา
ปลา
ปลา
Mm.
แซ่บบ่
Tastes good.
มาจากซื้อของ มื้อนี้ บ่ได้ไปไสดอก อยู่เรือน อร่อยหลาย ข้าวหลายจน รู้สึกว่าตัวเอง กินข้าวเยอะเกินไปนะคะ ล้างถ้วยล้างจานสะก่อนก่อนสิไปนั่นไปนี่ ต้องเคลียร์บ้านให้มันสะอาดเก็บกวาดบ้านนะคะ ไปใส่มาใส่กระจังกลับมาจัง ถ้าแบบว่า เขาเฮ็ดความสะอาดแล้วแมันบ่เวลาที่เขาไปข้างนอกอะนะทุกคน ไปไม่เมื่อยไปเฮ็ดไปหยังกะยาแบบนี้ พอกลับมา เขาก็บ่ได้เฮ็ดเวียกละ ก็คือเคลียร์ก่อนออกไปอะนะ ห้องครัวนี่เป็น หน้าที่ของอาย นะคะ ข้างนอกพวก ซักผ้าพวกนี้เป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่เราเฮ็ดล่ะก็เราเฮ็ดแบบนี้นะก็มีซอยกันบ้าง แต่ก็หัวนะว่า หลักๆน่ะเป็นของไผให้เขาเฮ็ดไปแบบนี้นะทุกคน อืม ว่าสิเข้าไปเก็บ แตงเอ่อแอปเปิลอยู่นะ พ่อใหญ่ข้างบ้านนี่ สงสัยเราไปคุยกับ เจ้าของแคมป์อันนั้นพี่น้อง เราแกะมาปล่อย สองตัว ให้เขาออกมาก่อนอาซิมื่นมือแหละอันใดเข้าไป แต่เขาว่าเราเป็นไผ่ตานี่ใช่ไหมเราวิเศษวิโสอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมดเลย อีหลีได้เถื่อจบ ตอนที่เราเอาเรือมาจอดเนาะพี่น้องสองคันอะนะ เจ้าของแคมป์ก็มาเด้มาคุย ฉันอยากทำ ฉันอยากทำมีอะไรไหมสันบัดนี้เอาแกะมาพร้อมพี่น้อง ดีแต่เราบ่ปล่อยแกะมากิน แกะแพะแกะหรือแพะแกะนั่นเนาะที่เป็นขนก็จะเอาไปเฮ็ด อันนี้นะแม่ ดีแต่เราบ่ปล่อยแกะ กินเอ่อหญ้าอยู่ในแคมป์นี่ยังดีอยู่ยังรู้จักความอยู่ แต่ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยที่มีแบบว่า เออเขาเอ่ยยังนะ เพื่อนบ้านอย่างนี้อะนะ เมื่อที่มีเพื่อนบ้านแบบนี้ เป็นเทื่อแรกนะ เพราะว่าเฮือนหลังนี้นี่ตั้งแต่อายมาอยู่นี่ เปลี่ยนเจ้าของบ้าน หนึ่ง สอง สามสี่คน สามสี่คนน่ะดีหมดนะฝั่งนี้ได้ แต่ฝั่งนี้นะ สามสี่คนคือกัน ตั้งแต่ไม่ใหญ่ ที่ตัดหญ้าให้อายแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือกัน แต่ก็บ่เคยเจอแบบแบบอหย่างอะนะ ส่วนมากแล้วเขาก็สิอยู่ ของเขาเอง แต่อันนี้คือแบบโอ้โหทั้งปล่อยหมาทั้งนั้นทั้งนี้ฉันทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันอยากทำแบบนี้ไหมทุกคนบางเทื่อมันก็เกินไป อยู่ อยากอยู่กับ หมู่พวก แต่บ่เคารพกฎหมาย บ่เคารพกฎของเขา การที่เราสิอยู่ส่วนกับส่วนรวมได้เราต้อง เป็นคน ปกติเนี่ยจักหน่อยนะเนาะพี่น้อง อันนี้เพราะว่า ถึงมันสิเป็นเฮือนแคมปิ้งก็จริงเลยพี่น้อง แต่ว่าเพื่อนบ้านนี่เป็นอย่างที่สำคัญนะคะ อีหลี ไอ้ถึงบอกว่าแต่ก่อนเนาะพ่อใหญ่ ไอเอิญเราพ่อใหญ่ไทเกอร์พ่อใหญ่เสือเราสิมาเฮ็ด เสียอาย พ่อใหญ่ผู้นั้นอะ เราไอคิดว่าทุกพ่อใหญ่เราเป็นอีหยังแบบนี้ เราสามารถแบบช่วยไอได้แบบนี้นะ เพราะว่าไอคิดว่ามันเป็น เนาะมันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแบบนี้นะ แต่ก่อนละอีตาคนนั้นเราเป็นคนพวกเฮ็ดจาดานพวก ตัดกกไม้ เอ่อปลูกกกไม้นี่ เรามีผักมีอย่างแบบนี้ มีหมากเอื้อหมากฟักหมากแรดิสแบบนี้เราเอามาให้อายแต่พี่น้อง มันแบบว่าเราก็รู้สึกว่าเราอุ่นใจที่เรามีเพื่อนบ้านนี่ เขาก็ย้ายไปพ่อใหญ่อยู่พุ่นก็ย้ายไปทีนี้ก็คือคนคือพ่อใหญ่คืออย่างแบบนี้นะ ก็เลยเป็นการที่เฮาน่ะ อายก็เลยบ่มีหมู่ใน แคมป์นี้เลย มีแต่พ่อใหญ่ที่เราขาย ขายชีสอันนะพี่น้องพ่อใหญ่ที่มาตัด หญ้าน่ะ อืม แค่นั้นเลย ก็มีอยู่แบบผิวเผินแต่ก็บ่ได้สนิทนะคะ แต่คนที่สนิทที่เว้าคุยนำกันก็มีแต่พ่อใหญ่ที่ตัดหญ้าให้อายนั่นแหละ ตัดหญ้าแล้วก็ขายชีสส่ำนั้นเลย นอกนั้นก็แค่คุยงูงูปลาปลาเอาสลัดให้เขาเอาเฮ็ดให้เขาส่ำนั้นน่ะนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าพ่อใหญ่เป็นอย่างอีหลีแบบนี้ อายไปเคาะประตูเขาแบบนี้อายก็คิดว่าเขาสิซอยอายอยู่ได้อายคิดว่านะ แต่ว่าอายก็บ่ได้สนิทนะไผอยากสนิทบ่อยากสนิทอยู่แต่ว่า อายน่ะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะคะ คนฝรั่งเศสเขตนี้เด้อ ถ้าสนิทแต่เขาสิมักแบบ enjoy life อะ นักกินคงกินข้าวปาตงปาร์ตี้แบบนี้นะ พูดคุยแบบนี้ แต่การพูดคุยของเขานะบ่ได้แม่นแบบพูดคุยแบบ น้อยแต่พี่น้อง ว่าง่ายถ้าไปกินข้าวแลงนี่ ถ้าจะไปหกโมงนี่ ก็ทุ่มหนึ่งนี่เนาะห้าทุ่มไปแหละจะได้เมื่อ เออ เขามาคุยพูดจากัน ต่างชาติฝรั่งเศสฝั่งใดเป็นแบบนี้แน่ทางอันนี้เป็นแบบนี้ คุย คุยถ้าว่ากินข้าวเที่ยงนี่ไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเนาะ เออสิบเอ็ดโมงเมื่อนี้ ต่อเลยว่า ประมาณห้าโมงแลงทุกครั้งไปประมาณนี้ เออ ใครแต่ไปกินอยู่ร้านอาหาร กินอยู่ร้านอาหารและใครแน่พี่น้อง บ่ายสองก็แล้วล่ะแบบนั้นแหละอายนะมักแบบนั้น อายเป็นคนโลกส่วนตัวสูงพี่น้องบ่ค่อยแบบสุงสิงนำไผพร้อมพ่อใหญ่ก็คือกันก็เลยอยู่กันเหมาะๆแม่ๆไป แบบนี้นะแต่ว่าอายก็ขอเบอร์พ่อใหญ่ ขายชีสนะได้ ให้ ให้พ่อใหญ่เราขอนะถ้าเราหมดว่าเป็นยังไงบัดนี้ เราจะได้ซอยอายได้แบบนี้นะเราก็เลยบอกว่าโอเคโทรหาได้ตลอดแล้วก็จบอยู่พี่น้องเขาก็จบอยู่ อายนะเจอบ่ว่าจะเป็นต่างชาติ ฝรั่งอะไรอย่างแบบนี้นะอายเจอแต่มิตรภาพที่แบบดีๆพี่น้องเลยอืมคนไทยก็ดีพี่นี่พี่ชนพี่เล็กไผก็ มีแต่คนจกๆนะพี่น้อง ให้พี่ชนเนี่ยโอ้ย จกแพงเลย ไปเฮือนเล่านี่ มีอย่างแล้วก็โค้นให้หมดพี่น้องเรามักปลูกมักนั่นมักนี่เนาะเฮ็ดกินแบบนี้พอเปียแบบนี้ ให้มา เออ นั่นแหละค่ะจะมาเสื้อไอ้นะเกรงใจเพราะว่าไอเป็นคนเฮ็ดกิน แซ่บแต่เจ้าของอะนะพี่น้องก็บ่กล้าเอาหยังให้เพิ่นดอกนอกจากแนวหาเป็นพวกปูพวก เฮ็ดอีหยังแบบนี้นะให้เพิ่นแต่ให้แบบ ให้เฮ็ดอาหารแทนเพิ่นนะบ่มี เออนะคะที่เป็นประมาณนั้นมากกว่า เซ็ตพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เราก็แค่เก็บตัวที่เราเช็ดเมื่อกี้เนี่ย เอาเข้านะคะ มันก็จะเป็น step step ไปตัวอืม แล้วเราก็เอาอันนี้ แกงเห็ด เอาเข้าตู้เย็น จะไปกินตอนเย็น บ่แม่นตอนเย็นมื้อ อิ่มแล้วมื้อนี้ สิ่งนี้ก็ล้างจากใส่ พ่อใหญ่เรามักให้แบบว่าสิ่งมันแห้งอะนะพี่น้องเขาก็เซตให้มันแห้ง ทำทุกอย่างให้เป็นนิสัยพี่น้องเฮ็ดให้มันติดเป็นนิสัยเราก็สิเป็นคน อันนี้โดยอัตโนมัตินะคะ แค่นี้ เออทาครีมโปะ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 เข้าไปเลยมันต้องสวยพะนะ เห็นไหมมันก็เหมือนแบบ ฉ่ำๆวิงวิงอะเนาะ เกงเปื้อนมาก ตากเฮ็ด ถ้าบ่ตากก็ แรกๆที่บ่ตากนะว่าสิเข้าไปในเมืองก็เลยว่าสิแวะไปให้คุณหมออันนี้เน่าๆแบบอันนี้มันบ่ได้เน่าแต่มันถึกน้ำแล้วมันดำมันบ่งามมันก็ ไม่ตากทิ้งนะคะ คุณหมอนะเรากินแล้วเรากินแล้วเรามากันไหม เราก็เห็นเขากินแล้วเราก็ดีใจเด้พี่น้องเลย อายเนี่ยเป็นโรคจิต ทิ้งไป ดำใช่ไหม ดำก็ไม่เอา ถึงน้ำนี่ อมน้ำแล้วมันอบมาแล้วมันดำบ่งาม บ่เอา เมื่อคืนเนี่ยเขาจุดพลุจักกับงานอย่าง มันเป็นอย่างนะ มันหยุดของฝรั่งเศสนะแม่ไอเอิญบ่ถึก โอ้ยเย็น เสร็จแล้วจ้ะ ไปรีบอ่ะนี่ไปรีพี่น้องพอกันคลิปใหม่เด้อ บื้นเบิ่งก่อนว่าสิไปเข้าป่าหรือเข้าในเมือง